เอาพี่ดมครับลูกขอแวะเซเว่นนะ
ได้ครับฉัน
เพื่อ หิวที่หลัง สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้เซเว่นบนดอย
ครับบนดอย
เจ้าของร้าน
ปกติเปิดกี่โมงครับ
นี่เปิดตอนเช้าก็ประมาณ6:10
ครับแล้วปิดกี่โมงครับ
ปิดก็3 ทุ่มประมาณเนี้ย
อ๋อ
สาม
พี่ครับ
ครับผม
เป็นยังไงครับเซเว่นบนดอย
มีขนมทั่วไปแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มเนาะเครื่องดื่มกระป๋อง
เครื่องดื่มก็มี
มีคู่แข่งไหมมีอันนี้ที่เดียวบนดอย
อ๋อมีคู่แข่งสี่ที่
หลายล้านหลาย สี่ล้าน
สี่ที่
ใช่
ร้านไหนดีที่สุด
ก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้แต่ขายของเหมือนกันทุกที่
<laughs> แต่
เหมือนกัน
เหมือนกันทุกที่ก็มีของกิน
อ๋อ
ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้แม่เนื้อเย็นนะจงเห็นใจพี่
พี่มาจากที่ไหนครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพอ๋อ
แต่ไม่ได้เกิดที่อเมริกาใช่
แล้วชอบลาหูไหมครับที่ใส่เสื้อลาหู
สนุกนะ
สนุกสวยดีเนาะ
ตัวดี โอเค
ครับ
ขอบคุณนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมครับตามสบายครับ
อันนี้ไหนอันนี้กระเป๋า
อันนี้เขาเรียกตะกร้าตะกร้าตะกร้าเก็บใส่ชา
ตะกร้า หมื่น
อ่า
หมื่นเป้
อ่า
อย่างนี้
ใช่เราเก็บชาก็ใส่ไว้นี่
เฮ้ยสุดยอดนะ
ครับ นะ ที่นี่เขาทำเองมี
เขามีขายไหม เอาไปกลับไปที่กรุงเทพใส่หนังสือไปเรียน
อันนี้อะไรรู้หรือเปล่า รู้ไหม
ถังขยะ
ไม่ใช่ถังขยะ
มีไข่
ที่ไก่อยู่
มีไก่อยู่ในนี้
เนี่ยไข่ไว้เห็นไหม
เห็น
ไข่ไก่ใช่ใช่
ไข่ไก่แต่ไก่อยู่ไหน
ไก่ไปออกไปข้างนอกไข่อยู่นี่เขาไข่ไว้เป็นที่อยู่ไก่
แต่ทำไมต้องเรียงตรงนี้ครับ
อ๋อ คือชาวบ้านที่เนี่ยคือเขาก็จะใช้ไอ้ วิถีชีวิตเขาใช้ไม้ไผ่ทำเป็นที่อยู่ให้ไก่เนาะ
ครับ
น้องไก่ ทำไมต้องโดนเขาเสียบ
อันนี้ช้า
นี่เป็นต้นชา
สุดยอด
ใช่เนี่ยเป็นต้นชาละนะวิธีการเก็บก็อย่างที่ผมบอกนะ
ว้าว
เนี่ยเราจะเก็บแบบนี้
ครับ
3 ยอด
สามยอด
ถ้าแก่หน่อยก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
อันนี้เป็นสุดยอดของใบชาใบแรกเนี่ยเขาเรียก มันจะเป็นชาที่แพงที่สุด เขาจะเอาไปทำเป็นชาขาวเคยได้ยินชาขาวไหม
เคย
นะเนี่ยจะเป็นชาขาว100 โล เอานี่ออก จะได้แค่นี้1 โล คือเราจะเก็บทั้งหมดเลยแล้วคุณก็ใส่ไว้ข้างหลัง ใส่ไว้ที่คุณให้มาใส่ไว้
ครับ อันนี้ถึงโลยัง
เดี๋ยว <laughs> ขีดหนึ่งยังไม่ถึงเลย ลุก
ครับ
คนที่เรานัดทำชาไว้เมื่อเช้านี้ผมโทรหาเขาเรามาสายเขาเลยไม่รอเขาไปเก็บชาอยู่โน่นเห็นไหม
เอา ที่ไหน
โน่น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 
ไม่เอานู่น
ต้องตามไปหาเขาโน่นนะ
ต้องไปนู้น
ไปโน่นไปไหม
ไปยังไงครับ
ก็เดินจากนี่ไป
โอเคไป
โอเคไป
ครับ
<laughs> แล้วเจอแม่น้ำแล้ว
ครับ
จับดูน้ำเย็น เย็นมากเลย
ว้าว
<laughs> เราใกล้จะถึงสวนจะแลแล้ว
ครับ
เดินขึ้นไปนี่หน่อยเจอแล้ว
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาว
เชชลา
จะแล
เชชลาจะแล
ลาไปอยู่อะ เขาบอกเขารอเราอยู่รอไม่ไหวเลยมาทำงาน
เอาขอโทษ เชชลา
ไม่เลย
就把个俺为，哦就这把要个俺为，就个俺为，你出个那好，带俺为的俺也别别为。
เขาบอกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่เขาหมดเลย
ของเขาหมด
ที่เยอะเขาจะพาเราไปเก็บชาที่ไร่เขา
อ่ะไปกันเถอะ
เจ้าจากเจ้า
เขาทำเร็วมาก
ทำเร็วมากใช่
ลูกไม่สามารถเก็บเร็วขนาดนั้น แล้วอันนี้ทำได้ตั้งแต่เป็นเด็ก
ใช่เด็กๆก็เริ่มทำแล้วที่นี่
แบบ6 ขวบ7 ขวบ
อ๋อใช่
ก่อนที่จะเป็นไร่ชาเป็นไร่
แถวนี้จะเป็นแถวนี้ก็จะเขาจะปลูกฝิ่นกัน
อ๋อนี่ที่เคยปลูกฝิ่น
ครับสมัยก่อนปลูกฝิ่น
แต่ที่เป็นโครงการกับ
พอ ครับในหลวงเสด็จมา
ในหลวง ก็เลยเปลี่ยนเป็นชา
ให้ใช่เขามีอยู่กินทุกวันนี้ลูกได้เรียนหนังสือก็เพราะชา
ชิเมจอได้ ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมาชิเมจอได้ชิเมจอได้
พี่อันนี้อะไร
นี่เลย ซามูไรของลาหู
ซามูไร เปิดได้ไหมครับ
เปิดได้ระวังเลยนะ
ได้ได้
ได้
โอเค
อุ้ย
ซามูไร
แต่เอาไปทำอะไร
เอาไว้ถางหญ้าถางอะไรแบบนี้ฮะ
มาฟาตียาน่ะ
อ๋อ
ฟายา
ไม่ใช่แบบป้องกันตัว
ไม่ใช่ฮะเอาใช้เป็นประโยชน์
ถ้ามีคนพยายามขโมย
<laughs> อาวุธเป็นอาวุธ
เคยมีไหม เขาทำอะไรครับ
เขาจะทำเครื่องเล่นของชาวเขาที่ทำจากไม้ไผ่ให้เราดูนะ
เครื่องเล่นให้ผมใช้มีดได้ไหม
ใช้ปากเป่า จะลองใช้ดูเหรอ
ลองได้ไหม
ลองดูวางหน่อยเนาะ มีดมันคม เอาว่าได้แล้ว โอเคเก่งแล้วมา
เก่งแล้ว
ให้เขาทำให้ดู
<coughs> โอเค